โอ้ร้านนี้ก็ซื้อประจำเลยนะคะนี่สองชิ้นแล้วก็อันนี้รวมกันนี่นี่แหละนี่แหละส้มตำไหนไหนไหนนี่ถั่วนะคะเราจะตำถั่วตำหลวงพระบางนะคะนี่น้ำวิเศษน้ำวิเศษคุกคักคุกคักพร้อมกับส้มตำนะคะควันฉุยเลยนะคะสุติ่งกระดิ่งแมวนะชีสเค้กโอ้น่ากินมากเลยแต่ลองชิมดูนะคะผัดไทยนี่ไม่ใช่เป็ดปลอมนะคะเป็ดจริงนะคะว้าวน่าเป็นดาราเลยอ่ะอยู่ MRT บางซ่อนนะคะเดี๋ยวจะไปตลาดบางซ่อนค่ะสยามยิปซีอาหารตามสั่งจะอยู่ด้านนี้
Tong Na Nart พาไปกินของอร่อยตลาดบางซ่อนค่ะ
จากสถานีบางซ่อนนะคะ ตลาดบางซ่อนทางออกสี่ ของกินเยอะมากเลยซื้อประจำเลยของธรรมชาตินะคะต้มเท่าไหร่ก็ขายไม่พอใช่ไหม <laughs> เช้านี้นะคะขายดีมากวันจันทร์จะอีกฟากนึงนะคะแต่ว่าอังคารถึงอาทิตย์ขายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูของกินอร่อยนะคะเราจะพาไปดูส้มตำเจ้าอร่อยนะคะมีทุกอย่างนะคะโอ้ร้านนี้ก็ซื้อประจำเลยนะคะนี่เราต้องซื้อเต้าหู้เจ้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอาเต้าหู้สามแบบเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาอันนี้สองชิ้นแล้วก็อันนี้รวมกัน
อย่างละชิ้น
อย่างละชิ้นโอ้โหเนื้อแน่นๆเลย น้ำจิ้ม เต้าหู้ทอดคุณหลวงเหรอคะขออนุญาตลง YouTube นะ
ได้เลยค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
ได้ค่ะรวมเป็น
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะคะวันนี้เป็นอาหารเย็นเรานะคะพาไปดูส้มตำก่อนนะคะมีหลายเจ้านะคะแต่ว่าเจ้านี้เราชอบเขามากเลยอันนี้คือล็อกแรกที่อยู่ติดถนนนะคะ เขาจะอยู่ล็อกที่สองนะคะคือล็อกถัดไปตลาดบางซ่อนจะมีอยู่สองล็อกนะคะแล้วต้องข้ามถนนมาอีกทีนะคะไปดูส้มตำนี่นี่แหละนี่แหละส้มตำเจ้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะสั่งส้มตำนะคะของโปรดเราคือตำถั่วนะคะดูมะละกอก่อน <laughs> นี่วันนี้มาถ่ายแล้วนะ เขามีแคบหมูนะคะขนมจีนร้านนี้ดูเลิศหรูอลังการนะคะนี่ นี่คนตำอยู่นี่นะอันนี้ผู้ช่วยนะคะดูของซะก่อนมีทุกอย่าง จะเอาตำอะไรดูพริกดูพริก นี่นะคะ ดูมะละกอเขาโอ้โห อันนี้อ่านี่ต้องน้ำวิเศษแน่เลยน้ำปลาร้าอันนี้เป็นปูนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะกินตำถั่วอีกแล้ว <laughs> นี่นี่มืออาชีพเลยนะคะไหนไหนไหนนี่ถั่วนะคะเราจะตำถั่วจริงๆก็ไปเจอหลายเจ้าแต่ว่าติดใจเขาอร่อยนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าพอเขาตำแล้วเขาจะมีมะนาวอยู่ในถุงนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็ไปเติมเอาเองใช่ไหมอ่าถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ทานตามนั้นเลยตามมาถ่ายแม้จะฝนตกแล้วก็ไม่หวั่นนะคะนี่น้ำวิเศษน้ำวิเศษ เขาจะมีมะนาวให้เราไปบีบเองนะคะปกติเขาจะทำเร็วกว่านี้นะคะแต่วันนี้เรามาขัดขวางเขาเป็น skill เขาเลยนะคะเนี่ยไวมากเลยน้ำวิเศษมาแล้ว <laughs> นะคะคุกคักคุกคักพร้อมกับส้มตำนะคะ
ตำหลวงพระบางด้วยนะคะตำเส้นเล็ก
อ๋อลืมค่ะหน้าข้างหน้า
ค่ะ
อ๋อเส้นมันจะใหญ่หน่อยใส่น้ำปูแล้วใส่อะไรกะปิที่พริกเอาเผ็ดกลางนะ
โอ้ต้องหือหือเขา skill สูงมากเลยนะคะปั๊บปั๊บปั๊บดูสิเห็นไหมคะ อะไรเนาะมะเขือค่ะอ๋อมะเขือเหรอ นี่มะนาวเหมือนเดิม skill สูงมากเลยน้ำพิเศษอีกแล้ว นี่เป็นแบบนี้นะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ตำหลวงพระบางนะคะโอ้โหโอ้โหก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปชิมกันที่บ้านนะคะ
หลวงพระบางเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะเราใช้ตะเกียบเลยนะคะอร่อยมากค่ะทุกคน
ทุเรียนเจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะเราไปชิมแล้วอร่อยมากผลไม้ ไส้กรอกอีสานน้ำตก คอหมูย่างสายอีสานนะคะมาร้านนี้นะคะสายอีสานอันนี้กบใช่ไหม <laughs> ร้านนี้ขายดีมากเลยนะคะไก่ใต้นะขายดีจริงๆเลยอันนี้เป็นส่วนของหนัง เครื่องในนะคะ นี่ร้านนี้นะคะว้าว ควันฉุยเลยนะคะนี่ร้านอาหารเหนือนะคะน้ำเงี้ยวอร่อยมากค่ะแอปอ่องอห่อนึ่งไก่นี่แหนมเหนือนะคะ นี่สีดำๆคือน้ำพริกน้ำปูแคบหมู แกงฮังเลแกงหน่อผักกาดจอนี่เรามาเจอของที่ชอบแล้วนะคะน้ำเงี้ยวนี่คือตำรับเชียงรายมาตลาดบางซ่อนได้เลยมาเฉพาะพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์เมนูของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะคะอร่อยแน่นอนนะคะตลาดบางซ่อนหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นมารีวิวหนหนึ่งละมีหมดทุกอย่างเลยนะคะตลาดนี้นี่ก็ตำส้มตำเหมือนกันนะคะร้านนี้ก็ขายดีนะคะสิบบาทนะคะนี่นะคะโอ้สามห้าสามโลร้อย เลือกได้นะคะ จ้า เป็นน้ำปลาหวาน อันนี้สารพัดผักนะคะโอ้โหสีสันถังไข่เต่าอันนี้เขาเรียกปลาทูอะไรนะ ปลาโตละสี่สิบบาทอร่อยมาก สวัสดีค่ะโอ้ย เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะ กะเพราหน่อไม้อ๋อมีหลายแบบอืมเดี๋ยวนี้มี มีกะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราหน่อไม้
ด้านนี้ตลาดเย็นบางซ่อน ส่วนด้านนี้สยามยิปซีเริ่มสี่โมงเย็นค่ะ
อ่าเขาก็จะมีเป็นพวก food truck นะคะแล้วก็จะมีเป็นสเต็กนะคะเป็น food truck นะคะแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทนี่ขนมจีนนะคะโอ้ยสารพัดน้ำอ๋อนี่เป็นขนมจีนแกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยวน้ำยาขนมจีนเจ้าเก่าเขาทองข้าวผัดปู เมนูเจ็ดอย่างไหนดูซิเมนูอะไรเนี่ย
อ่าว่างๆมาอุดหนุนนะจ๊ะ
ได้จ้าปังหยานม นี่ปัง <laughs> ก็สามารถมาสั่งได้นะคะแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ร้านเคบับอิสตันบูลเป็นอาหารตุรกีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนี่นะคะ โอ้อันนี้เป็น ทะเลดอง <laughs> โอ้ทะเลดองทะเลดอง
แซลมอนซาซิมิสดๆสวยๆนะคะ
จ้า จ้านี่สไตล์เกาหลีเนาะ โอ้บาร์บีคิวบาร์บีคิวขนมเค้ก สุดติง โอ้เดี๋ยวก่อนเราเคยเห็นสุดติ่งเวลาไปงานอะร้านเดียวกันไหมสุดติ่งกระดิ่งแมวทุกอันเป็นชีสเค้กหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็จะมีตัว้นี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตมาใหม่ค่ะ
อ๋อโอ้น่ากินมากเลยอะอันนี้เป็นหน้าบลูเบอรี่
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้า
กล้วยคาราเมลโอบีบีที
เอว อ๋อ
นูเทลล่า แยมสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อยกวงสิบสองชิ้น หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยบาทนะคะวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียวเริ่มตั้งแต่เวลาสี่โมงตรงถึงสามทุ่มนะคะมาได้เลยเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอขนม น่ากินแบบนี้ชีสเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรคะบาร์บีคิวว้าวอันนี้อะไรอันเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
อันละสิบบาท
ค่ะกึ๋น
หัวใจ
หัวใจไข่หลัง
อันนี้เป็นตูดอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นตับอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หนังค่ะ
คนขายช่วยกันใช่ไหม เตี๋ยวไก่มาละ เตี๋ยวไก่มะละแบบนี้นะคะ มันฝรั่งทอดเจ้านี้ขายอะไรเนี่ยทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งอร่อยไม่ต้องลุ้นตอนแรกก็เป็นก้อนกลมๆเอาใส่ไปในพิมพ์ แล้วสักพักก็จะต้องเอามือกดให้มันบุ๋มอ๋อแบบนี้เองนี่ทอดแบบนี้นะพอสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้พร้อมกับมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะโอ้มัทฉะมัทฉะมัทฉะคือหนึ่งถุงต่อหนึ่งแก้วใช่ไหมอ๋ออันไหนอร่อยที่สุดเนี่ยคลาสสิก แพลตินัมนะคะพรีเมียม อันนี้ซูเปอร์พรีเมียมลองกินพรีเมียมมัทฉะนะคะอ๋อเพื่อให้มันละเอียดใช่ไหมคะมัทฉะเราโอ้ เส้นฉะร้านนี้นะคะเส้นฉะ
เจอผัดไทยกุ้งสดหน้าตาดีแบบนี้ค่ะทุกคน
เส้นทองผัดไทยกุ้งสดนะคะโอ้ประดิษฐ์ประดอยเส้นจันทร์อันนี้เป็นวุ้นเส้น
น้ำผสมจานสูตรเด็ดเจ็ดขั้นตอน
โอ้โหต้องเคาะกระทะดังๆด้วยนะจุ๊บ นี่ ดูกินกระถั่วงอกนะคะโอ้ขายดีนะคะเนี่ยผัดไทยเลิฟเวอร์ของพี่ใช่ไหมคะโอ้เดี๋ยวตามไปตามไปไหนลงไหนลงไหน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลงไหนลงไหน นี่ตามมาแล้วผัดไทยเรานะคะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะมีมะนาว อืมอร่อยเลยนะคะ ซอสผัดไทยจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ยิ่งเราบีบมะนาวเข้าไปแล้วก็
รสถึงใจเลยนะคะกุ้งสดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราชิมกุ้งนะคะ กุ้งสดเขาแน่นมากเลยนะคะ ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าที่นี่จะมีอาหารอร่อยนะคะ นี่ทานกับมัทฉะนะคะ เป็นมัทฉะที่รสละมุนมากเลยนะคะ ชิมแล้วดีงามมากเลย มาเลยนะคะ ตลาดนี้เลยนะคะ สยามยิปซี ดีงามมากเลยผัดไทย ชื่อร้านเส้นทองนะคะร้านนี้ production อลังการงานสร้างเลย จะต้องชิมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยบะหมี่เป็ดแห้ง อ่ากลับบ้านนะจ๊ะ อันนี้เป็ดจริงนะคะ ไม่ใช่เป็ดปลอมนะ แสดงว่าไอ้ที่ว่างนี่ขายไปแล้วใช่ไหมอ๋อจริง ๆ คือมันเต็มแถวนะคะ อันนี้เป็นอะไรเป็นลูกชายเขาเหรอ เป็นหลานนี่รุ่นหลานแล้วนะ ว้าวน่าเป็นดาราเลยอะแวะชงเนี่ย เดี๋ยวเราจะลง YouTube นะ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ขายหกโมง
หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ทุกวันเหรอ
ทุกวัน
ทุกวันไม่เว้น
หนึ่งกับสิบหก
ฮะ
หนึ่งกับสิบหก
หนึ่งกับสิบหกวันที่หวยออกอะเหรอ อ๋อ นี่น้ำราดเป็ดนะคะ ขายดีมากเลยด้วย ดูดูก็รู้ไม่ได้หยุดเลยอะนี่คือเป็ดย่างตัวใหญ่ๆเลย เต็มแถวก็ประมาณเจ็ดตัวที่ว่างนี่คือไปแล้ว <laughs> เหลือแค่สามวันหนึ่งกี่ตัว อ๋อวันละสิบห้าตัวไม่น้อยนะคะ วันละสิบห้าตัว อันนี้เกี๊ยวน้ำโอ้สินค้าเราจ้าข้างบนเป็นรถไฟนะคะ สายสีแดงสยามยิปซีนะคะ ตลาดสดอยู่ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นอาหารที่เราทานเมื่อกี้เป็นพวก streetfood นะคะ มีทางรถไฟขั้นอยู่ตรงกลางนะคะ เดินทางง่ายลงสถานีบางซ่อน ตลาดบางซ่อน มีแต่ของอร่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ